ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายเวิร์ดผู้สุขคนพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่เช้ามาจีข้าวจี บุญบ้านไหมพี่น้องบุญจีเขาก็เลยตื่นขึ้นมาจีข้าวจีให้ทำแม่โอ้ยงามบ่ <laughs> จีข้าวจีพี่น้อง ข้าวจีท่าไข่ กับข้าวก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เหลือแต่จีข้าวจีนี่แหละกับ หนึ่งหมาก หมากเวอร์พี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้น เอิ้นหมาก สะเวอร์คือกันบ่ เราก็เอาไข่ทา นี่จ้ะ วันนี้ก็สิเดินทางกลับสายๆพุ่นล่ะพี่น้อง เฒ่าแม่ขึ้นมาแต่ ตักบาตร ข่อยคือสิบ่ได้ลงตักบาตรนำดอกพี่น้องเฒ่าแม่ชวนอยู่บอกว่าลงตักบาตรนำกันบ่ เมียก็บอกว่า คือบ่ลงตักบาตรเมียวะ <laughs> บ่ลงครับ เฮ็ดของกินให้นี่ก็ได้บุญแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวผ้าหนึ่งพี่น้องแล้วก็ข้าวจี่ห้าก้อน <coughs> ได้ปิ้งเนื้อแล้วก็คั่วเนื้อนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ผลไม้อีหยังนี่ล่ะพี่น้อง แก้วถ้วยหนึ่ง <laughs> ตื่นแต่ตีสองพี่น้องยานบ่ทัน กว่าสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสามตีสามครึ่งแล้วพี่น้องตีสามครึ่ง รำวงก็บ่ได้ลงนำเขาพี่น้องเมื่อคืนบ่ได้ลง บ่ได้ลงไปเบิ่งบ่ได้ลงไปหยังเลย แต่เมื่อคืนนี่เห็น เห็นเขาปิดน่าสิประมาณ น่าสิประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าคนมัน คนมันบ่หลายพี่น้องเขาลงเขาลงมาหารายได้มันก็ บ่คุ้มดอกพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้บุญ บุญก็หลาย บ้าน บ้านถัดไปนั่นก็แม่นบุญพี่น้องวันก่อนก็บุญ มีแต่บุญมีแต่รำวงมีแต่อิหยังเขาลงมามันก็บ่ได้พี่น้อง คือมื้อคืนนี่ มื้อคืนก็คนน่าสิบ่หลายพี่น้อง มีแต่เด็กเล็กเด็กน้อยล่ะพี่น้อง เบียร์ก็แพงพี่น้อง ลังลังละพันลังละพันบาท เบียร์ทางลาวเด้อพี่น้องถ้าเข้าวงดนตรีนั่น ลังละพันบาท ส่วนอยู่บ้านนะ อยู่บ้านอยู่บ้านนี่พันสองแต่อยู่นี่ลังละพันพี่น้องก็ส่ำกันนั่นแหละเนาะ ลื่นกันบ่กี่ <laughs> ร้อยเองเนาะพี่น้อง ไก่คันแหละ งามบ่ ใครอยากกินยกมือขึ้น จักหน่อยวินวินตื่นพี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยวุ่นๆเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ เออบ่ได้ลงคลิปซ้ำมื้อวานนี้ก็ได้พี่น้อง จะได้ก็ฝากเขามาดูมาชมในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพึ่ง หนีป๋ากันเด้อ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ก็ยังสิไปซื้อ ของให้เฒ่าแม่พี่น้องซื้อของให้เฒ่าแม่แล้วก็ สิได้เดินทางกลับไปเล่นบุญเดือนสามพี่น้อง กลับไปเล่นบุญเดือนสามนำหมู่นำพวกพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่น บุญบ้านแม่เสี่ยวอ๋อ บุญบ้านแม่เสี่ยวตุยพี่น้อง แล้วก็ได้บุญบ้านนาคูนำพี่น้องบุญเดือนสามเขาเป็นบุญเดือนสาม โอ้ยมีแต่บุญแต่ศีลพี่น้องเลย หาเงินหาคำบ่ทันเนาะ น่าสิได้กลับประมาณพุ่นแหละสิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นแหละพี่น้องกลัวเฒ่าแม่ขึ้นมาแต่ตักบงตักบาตรเนาะ มื้อนี้ก็มีตักบาตรอีหยังว่าเขาเอิ้น ตักบาตรเทโวเทโวเทโฟบ่อีหยังพี่น้องนี่แหละ พระแบบพระมาหลายๆนะพี่น้อง น่ากินบ่ อันนี้สุกแล้วพี่น้องก่อน <laughs> บางก่อนก็เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่บางก่อนก็เฮ็ดบางก่อนก็น้อยๆพี่น้องเอ้ย หอมๆจีไข่จ้า แล้วละก้อนหนึ่ง อันนี้ก้อนที่สอง ทางภาคอีสานก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มีคือกันอยู่แม่นบ่คุมื้อนี้ บุญข้าวจี่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาจี่ข้าว แต่บุญรอบนี้อยู่ในบ้านเขากินกันคักพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่เซาอยู่เสียงตู้ตึมๆอยู่ อยู่ในบ้านพี่น้อง เขากินกัน แต่ตกมาปีนี้เรือนข้างๆเขาบ่กินพี่น้อง ปกติเป็นบุญหวังแล้วเขากินกันทึมๆ คิดฮอดสวนพี่น้อง คิดฮอดสวน คิดฮอดเมีย คิดฮอด โคล่าลูกชายข้อยพี่น้อง ถิ่มเมียล้างคอกหมูผู้เดียว หลายมื้อสองสามมื้อแล้วพี่น้อง มีสุกมาก ใกล้สิสุกละ อืม ข้อยสิบ่ขับรถตาจั่งซี้วะ ตื่นแต่ตีสองขนาด สองแม่ใหญ่กับหลานยังบ่ตื่นพี่น้อง ซุมเพิ่นพากันลงไปงานเมื่อคืน ลงไปบุญเมื่อคืนพี่น้อง กลับขึ้นมา กลับขึ้นมาสามทุ่มสี่ทุ่ม ย่างลงไปหับเอา ก็ยังนอนบ่ตื่นอยู่ ก็เลยลุกขึ้นมาเฮ็ดให้เพิ่นนอนซะ เฮ็ดพาข้าวแต่เช้าก็เอาลงแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าคนหลายมันสิบ่มีหม้องว่างพี่น้อง เพราะว่าหลายหมู่บ้านเนาะ วัดวัดบ้านบาวลีโอนี่พี่น้อง สองสามหมู่บ้านมาร่วมตัวกันอยู่ในวัดบ้านบาวลีโอพี่น้อง ก้อนที่สอง ก้อนที่สองผ่านไปพี่น้อง หอมหอม มันจะ งามบ่ <laughs> ยังอีกก้อนหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเท่าแม่ว่าเอาหาก้อน ปั่นก่อน มึงเนี่ยพี่น้อง <laughs> บ่งามพอดีเลย มึงเนี่ย ตะปุ่มตะป่ำ <laughs> เฮ็ดไปก็ย้านบ่ทันไปพี่น้อง เพราะว่ามัน มันแจ้งไวเดะ ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ด ย้านมันบ่ทัน บ่งามก็ช่างมันเนาะพี่น้องเอ้ย อืม จะเสร็จแล้ว สิแล้วแล้วพี่น้อง พี่น้อง สุกละหาก่อนพี่น้องมึงนะ บ่งามพอดีมีแต่ก้อนใหญ่ๆ <laughs> มีแต่ก้อนใหญ่ๆมีแต่ก้อนตะปุ่มตะป่ำพี่น้องเฮ็ดฟ้าวนำพี่น้องเลยอืม ก็สร้างมันเถอะเนาะพี่น้อง อืม นี่จ้าเอาไปตักบาตรนะจ้าอันนี้คือเอาไปตักบาตรพี่น้อง ไปไปเบิ่งพระเขาขอยเฮ็ดพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง มีปิ้งซี้นมีขัวซี้นมีตำแจ่วพี่น้องแจ่วพริกเป็น มีหมักเวอร์พี่น้อง แล้วก็ เอ่อ หมักใหม่ <laughs> ส่ำนี้แหละพี่น้องรอถ้าแม่ตื่นให้เพิ่นมาจัดแจงมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาไหม ออกมาไหม ออกมาไหม มาไหม ยาคู่เปิด ผู้เฒ่าลงวัดพี่น้อง ถ้าแม่เอาผ้าขาวลงแล้วพี่น้องวังกี วังเสาร์ เอาลงวังกีนี่เอาผ้าขาวลงก่อนแล้วก็ขึ้นมาแต่งตัวแล้วก็สิลงไปตักบาตรต่อพี่น้อง วินวินไปหาล้างหน้าวินวิน ให้แม่ใหญ่ล้างหน้าให้ไป แจ้งแล้วพี่น้องโอ้ย เย็นแห้งอีหลีพี่น้อง เย็นแห้งอีหลีหนาวแห้งอีหลี ไปไปเขาน้ำหมอกน้ำหมอกไป ไปใส่งุยไปใส่เอาหมวกก่อนไป ไปใส่เอาหมวกก่อนเอ้ยวิน ไปไปใส่เอาหมวกยินบ่ได้ยินบ่เว้านี่อืมอืม <laughs> ม่วนอยู่ไปเมื่อคืนนี่ม่วนอยู่ไปเมื่อคืนเขาเต้นจังไดบางครั้งเห็นเขาเต้นจังไดเขาเต้นจังไดอืมเขาเต้นแบบนั้นบ่ฮะม่วนอยู่ม่วนแห้งบ่เต้นให้เอาเบิ่งก่อนเต้นเต้นวินมาเต้นไหมมา <laughs>
ก่อนขับไป
ขี้ดื้อหลายบ่ฮัก
ก่อนขับแม่
พูด
ก่อนขับแม่
บ่ฮักแล้วคนขี้ดื้อ
มามาสิแกงจะเป็นแกงแกงอ่ะถูถูอ่ะ
อ่ะมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเอาถูถูพอถูกับแม่นี่ไว้ลูกหลานนี่ถูอ่ะถูเด้
เอาสิเมื่อละได้วิน
ออ่ะ กินข้าวสารน้ำกันเด้ออ่ะ
ถูดู
ถือไว้พอ
ถูอะไร
ปลาสิเมื่อปลาละ
ถูถูสิเมื่อแล้วมาเด้อพี่น้องสวัสดีอีกแล้ว
เอาไว้
ซุมเพิ่นขึ้นมาแต่ใส่บาตรไปหับเพิ่นเมื่อกี้กินแล้วแล้วก็สิเดินทางเมื่อละพี่น้องสวยละไปจังหอดถูแม่เห็นไหม
ถูไม่พอว่าถูแล้วก็ดู
พูนถูใช้กล้องเพิ่นโอ้อารมณ์ดีอยู่
อืม
จังกับกินแล้วก็ลงไป
มันอยากอีกมั้งมันเบิดเป็นยามันเด้อแม่กินมาละแม่ช่วยกิน
มันประกาศเรียกหยังเนาะ
ประกาศอีกแล้วเพิ่นสิมาใส่บาตรเทวาเทโวคือจะว่าโอ้ยสิได้ลงดำดินได้เอามันสิเปื่อนเสือได้ลูกเสือขาวสักเออมันได้สิมาเอง
ว่า อืม
เจ้าของผู้อันรถเสียจังได้ลงมาใส่บาตร
แม่นบ่
นะใส่กุญแจเพิ่นล็อกคอเอาไว้ได้แล้วยังเขาเอาได้ใช่บ่
เอาเสียก็ตามบ่ทันดอกตามบ่ได้ดอกบ้านเฮารถเสียมันขึ้นพี่น้องบุญน่ะ ประตูแบบใดเพิ่นล็อกมันคือเขาคือสิงัดได้ง่าย
ก็เพื่อนเฮาแล้ว
เนาะ จั่งซี้ก็งัดได้ ระยะ ข้อยเห็นกะลางเรือนเราบ่ได้ก่อแบบนี้เนาะ เรือนลุง
ก็ห้องหนึ่งเนี่ยมาเคยไพ่
รถมีเอกสารปกติ เขาสิบ่เอานะ มันตามง่ายอยู่แล้วล่ะรถมันมีเอกสาร
ก็บอกเลิกอย่างแต่ว่าซื้อมาหาก็ได้หาวัน บุญป่าป่าปีกายปีน่ะ ซื้อมาแล้วมันก็จอดไว้มันก็ขึ้นเทิงเฮือน มาให้เอาไป
บ่มีไผเผามันเพื่อนพูดบ่
บ่มีแล้วลงบุญเบิดแล้วหมอลงมาเบิ่งเลยล่ะบ่ให้เหี่ยวเผา
รถในเฮือนเพิ่นแคมทางซำเนาะมันหมอเจาะเลยเด้ ครับสมมุติว่าเขาเอารถใหญ่มาลากรถใหญ่ก็แก่ไปเลยจังซี้
เรียบร้อยเนาะ
อย่างไว้เขาเอาง่าย
แล้วก็จอดแคมทางรถ
อืม เขาเอาไปขายต่อ
อันนี้เขาเจ้าก็ว่ารถมาบุญแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็บ่ได้สงสัยแต่ว่าล่ะ
อืม อืม บ่ต้องกินเด้อนี่มันเค็ม แซ่บๆเด้ นั่นเด้นั่นเด้
อืม
นั่นเด้
เสร็จเรื่อง
บุญน้อยๆฉันก็รถเสียเนาะ
อืม
เขาเอาไป เขาเอาไปถอดอารมณ์อะไรขายเขาก็ได้ราคา
มันหนึ่งบุญบ่ดอนไหลปนในกลางทาง เราโตกัน ปนกลางคืนแบบว่าเขาเมื่อน้ำทางฮะ เด้อ มันก็มันอยู่มันโดดเลย อยู่ป่ะ เอารถบักหลามาใส่รถใหญ่จ้ะรถจะซื้อหาไว้นะ แม่บักกุลมันมาลิ้นนะฮะ
มันบ่มีกล้องวงจรปิดในบ้านเรา
เออ ฮะ
มันบ่มีกล้องวงจรปิด
อืม
เสียก็เสียถิ่มซื่อๆซื้อมาเท่าใดหมื่นก็
ไม่ได้
บ่แม่นรถเราเองแม่นบ่รถน้องเรา
รถเนาะ
ตายแล้วหาหาใส่บัดนี้เนาะ
อืมหาใส่หมูทั้งเก็บทั้งมิน
หาใส่น้องแล้วบัด น้องอยู่ไสน้องหั้นอยู่กรุงเทพบ่เอารถฝากไว้นำเลาบ่หรือว่าจั่งใด
อยู่บ้านเฮา ก็อยู่บ้านเฮาน้องอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
เสียดายเนาะ กว่าสิหาได้
อ่า
บ่แม่นเรื่องง่ายๆเดะกว่าสิหาได้
คือมือหาเงินยาก
อืมคุมื้อนี้หาเงินยากเด้อ
อืม ของกับแพง
รถคันหนึ่งแปดเก้าหมื่น
อืมของกับแพง
รถแบบนี้แฮ่ง
เรียกไอ้อะค่ะสีขาวเลยแจกเลยจ้ะ
นั่นล่ะแม่แฮ่ง เจ็ดแปดหมื่น ถ้ามีเอกสารครบเบิดน่ะเก้าหมื่น
อ่าสอน
ถ้าบ่มีเอกสารน่ะ มันก็ถูกอยู่ สี่ห้าสามสี่หมื่น เขาก็สิแนมอยู่หั้นแหละ
เขายันคนตัวเองเหมือนกันเนาะยันคนไกลๆเขาว่าเนาะ
บ่เห็น เขาจ้องอยู่แล้ว
อืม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 
แล้วเขาเอาไปถึงไหนถึงไหนล่ะ มันสิมาตามสิทันแม่เอ้ย
นั่นบ่ทันเนาะ
มันทันเนาะเขาขายเราไปจักกัน
เอาว่าบุญก็ขาแม่ก็จะบ่ไปนะหมู่
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังล่ะแม่เจ้าสิกวดอยู่หิ
อ้าว ฟ้าเลื่อนทางข่อยบ่ไปแล้วนะ หมอจันทร์สดไปบ่ไปอยู่คุณ
จันไส
จักตัวเอง
จันไส
จำตะเพาะ เจ้าเราตัวเองข้างเบิ่ง บ่ไปยังไง เขาจะมาเอาเขาไปขาย เพื่อ
ว่ากันนอนอยู่เรือนน่ะดีแหละแค่สิไปทางใดบ่เคยเบิ่งเคยเห็น
บ่ไปหรอก ไปกับเบิ่งมันเป็นชุกอืม
อืม อืม
นี่หยังละอันหยัง
อิ่มแล้ว
<laughs>
เมื่อยนำเดะ นั่งแบบนี้ นั่งอยู่ซื่อๆนั่งเบิ่งเราคันว่าเล่นก็นั่งเล่นของตัวเองก็บ่ว่าดอก
ไปนั่งก่อนครับ
เบิ่งตีมันอีกก่อนเบิ่ง
ไปนะแม่แต่ว่าแล้วเหยียบแม่นี่แม่นั่งนกไปนี่มันก็เหยียบกอดข้อกอดข้าง
นี่ นี่ นี่คนขี้ดื้อนี่ อืม อืม
ใครบอกไปไปจองถาดมีทางนี้ออกไปน้ำเขาก็แล่นออกไปเอาไปจองถาดเขาเขาใส่เขาบูชา
อืม อืม
เนี่ยแล่น้ำเขา
อยากกินบ่ อยากกิน
มาแล่นเอากลับมาเออ
บ่อยากกินบ่
ดู อันแม่อันนั้นเราไปโทรไปโทรร้านจะไปจองถาดเขาเหรอแล่นออกไปเอา อืมมันดื้อมันไปเด็ดน้ำเขาเลยล่ะ มันดื้อนี่
เราก็เสียเงินค่าทางเขาอีก
เสียเสียยังมันนี่ได้สิลบหัวแตกกันนี่ไปเสียยังก็ อืม มันดื้อเลย เอาขามาให้นั่งลูกมือเนี่ยนี่มันก็เหยียบขาเหยียบมันก็ดื้อจองเฮานี่ฮะว่าลุกอยู่ดีลุกอยู่ดี อืมพวกมันดื้อค่ะ
ยำเมียงในปากนะ
อืม
อืม
อย่า เอารถไงจะเอาใช้เอาให้บักกุลใช้บักกุลเดียวเอารถกุล
เป็นคนบ่ได้ฮู้เนาะ
มันคือบอกบ้า
เป็นคนบ่ได้ฮู้เลยบ่ได้น่าฮัก ไผว่ามันน่าฮัก
ไอ้กับว่าร้านประโทษนะจะมันเป็นจะหักเป็นจะเพะใช่ปะ
ที่ดื้อนั่น
ไปเห็นเนี่ยปูปูจีปูปูกับหัวยิ้มใช่เนี่ยปูเลย ยิ้มจะเพิ่นมันก็บอกว่าปูปู ถอดเอาเด้อเกือบตัวนี้เด้อเอาไปใส่ไปบุญนี่เด้อไปเอาเกือบตัวนั้นมาใส่เด้อ มันต้องใส่เหรียญเด้อ บ่หนาก่อนเด้อ
ถอยมามาสิเอาเมื่อนำ
อืม มากินอ่ะ
เอาเมื่อนำ
เอาไว้ใส่ไว้บ้านเอาจิกกัน อืม ออก อืม
เพิ่นนอนไห้เจ้าเพิ่นตื่นตื่นมาบ่เห็นหมู่
อืม
นอนไห้เบอยู่
พ่อแม่ลูกก่อนนะ พ่อแม่อยู่ด้วยกันนอนหนาวนอนแล้วพ่อแม่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก
อืม
นอนหนาวนอนอืม
อือฮึ อืม
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะมันเปื้อนเห็นบ่ล่ะฮะ เห็นบ่ล่ะ
อืม
อืม มันเบิดที่ได้มัน
ไปพี่น้อง เราก็สิเดินทางกลับเลยพี่น้อง
กินมันเบิด
กินข้าวอิ่มแล้วอืมไปอิ่มแล้วแม่
โอ้
เจ้าก็ไปให้เขาสิ
มันเป็นอย่างนี้เลยที่ได้มัน
<laughs> ตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดี